โอ้ยฉันรู้สึกแย่สุดๆไปเลยอ๋อ เฮ้ยตั้งสติดีๆไว้เราจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้เออเออ สวัสดีลูกรักเออแต่ว่าแม่น่ะไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะดูแลลูกได้ขอโทษนะ ราชินีคะยังไงก็พยายามเข้านะคะ อ๋อยินดีด้วยนะเพคะท่านน่ะได้ลูกสาว อะไรนะลูกสาวเหรอฉันไม่อยากได้ลูกสาวเลยอะให้ตายสินี่ฉันจะต้องดูแลเด็กเองอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางหรอกเธอไปเลย เออฉันขอโทษด้วยนะ เฮ้ยฉันคงจะต้องปล่อยเธอไว้ที่นี่แหละฉันไม่มีทางเลือกจริงๆอะ โอ้นี่เด็กน้อยมาอยู่อะไรที่นี่เนี่ย โถเอ้ยไม่เป็นไรนะโถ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 
Yay.
เฮ้ยฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจอะไม่ได้ตั้งใจบ้านเธอนะสิออกไปเลยไป คือเรื่องเนี้ยฉันอธิบายได้นะ อธิบายอะไรอะออกไปซะ อ๋อฉันรู้แล้ว ยินดีด้วยนะเธอเนี่ยได้กลายเป็นนักแสดงคนใหม่ละ อ๋อจริงเหรอ ว้าวเธอดูดีมากเลย เอาล่ะแต่งหน้าสักหน่อย โอ้โหดีจริงๆ เอาล่ะใส่เสื้อผ้าเลยนะ
Oh.
สุดยอด เธอน่ะเหมือนเจ้าหญิงจริงๆเลยเชิญไปแสดงได้แล้วเจ้าหญิงข้ามาเพื่อช่วยท่านเฮ้ยหวัดดีช่วยข้าด้วย นี่พวกแกรักกันมากใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็ตายไปซะทั้งคู่เลย <laughs> ไม่ ทำไมทำแบบนี้ ว้าวสุดยอด คนที่เล่นเป็นเจ้าหญิงเล่นดีมากเลยอะโอ้โหสุดยอดไปเลยฉันว่าอีกหน่อยเธอคงดังแน่แน่ มาแล้วพะยะค่ะฝ่าบาท ให้ตายสิฉันไม่ได้อยากจะดื่มเจ้านี่เลยนะไปเอาของที่มันดีกว่านี้มาให้ฉันเลยเร็วเข้า นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ยให้ตายสิของที่มันดีกว่านี้อยู่ไหนอะ เฮ้ยหรือว่าฉันจะไล่ยายหมอนั่นออกดีนะให้ตายสิ เอาละจ้ะหนูน้อยได้เวลาแล้วนะ เฮ้ย <laughs> หิวข้าวหรือเปล่า นี่ร้องไห้ทำไมจ๊ะอย่าร้องเลยนะ มามากินข้าวเร็ว อืมชอบดื่มนมใช่ไหมล่ะ อ่ะนอนพักซะนะ
Mm.
ฝันดีนะจ๊ะ <laughs> ฝันดีเหมือนกันนะแอชลีย์
Oh.
โอ้อะไรโถอยากจะนอนตรงนี้อย่างนั้นเหรอมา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 เดี๋ยวฉันจะเล่านิทานให้เธอฟังกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในโลกที่แสนห่างไกล ยายแอชลีย์มันนอนกินบ้านกินเมืองเกินไปแล้วนะ นั่นนะสิปลุกมันเลย ใช่แล้วปลุกมันเลย ฮะเอ่อเสียงอะไรอ่ะ ฮะอะไรเนี่ย ฮะไม่งูนี่นาช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนนะตอนเนี้ยไม่เป็นไรแล้วล่ะมันแค่งูปลอม ฮะอย่างนั้นเหรอขอบใจมากเลยนะ
Ah.
เฮ้ยนี่เธอจะทำอะไรทำตามฉันเถอะนะ ฮะเฮ้ยสุดยอดเลย
Yay.
เอาล่ะพ่นสีเลย โหสุดยอด สุดยอดสุดยอด <laughs> เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เฮ้ยเมื่อไหร่ฉันจะได้กินข้าวสักทีอ่ะ ไอ้ตายสิ นี่ ปราสาทของฉันมันเน่ามากเลย มีอะไรอร่อยอร่อยให้ฉันกินบ้างไหมเนี่ยฮะ ให้ตายสิ นี่ออกไปได้แล้ว แล้วลูกสาวฉันไปไหนล่ะเนี่ย อ๋อใช่แล้วถ้าเกิดว่าเรามีลูกสาวแล้วเอามาใช้เป็นคนรับใช้แล้วก็คงจะดีไม่น้อยเลย นี่ฉันน่ะอยากจะได้ลูกคืนเอาลูกของฉันคืนมา
Ah.
อ๋อได้เลยค่ะตามฉันมาสิ นี่แอชลีย์น้อยได้เวลาไปหาแม่เธอแล้วนะ เฮ้ยหวัดดีลูกรักแม่กลับมารับลูกแล้วนะ หนูน่ะไปอยู่กับแม่ดีกว่าเนี่ยจ๊ะ เฮ้ยไว้เจอกันนะ โอเค เอาล่ะไม่เป็นไรนะสักวันหนึ่งจะต้องมีคนรับเธอไปเลี้ยงแหละ เป็นไงชอบที่นี่หรือเปล่า เออมันก็โอเคนะคะว้าวที่นี่ใหญ่จังเลย แต่จะว่าไปแล้วชุดนี้ของหนูล่ะคะไม่นี่มันชุดของฉันต่างหากชุดของเธอน่ะโน่นชุดคนรับใช้ อ๋อเออรับทราบค่ะ เฮ้ยระหว่างเนี้ยฉันจะไปพักเธอทำงานให้เรียบร้อยเลยนะเข้าใจไหม โธ่อะไรกันรับหนูมาเลี้ยงแต่ว่าทำให้หนูกลายเป็นคนรับใช้ซะงั้นน่ะฮะคุณแม่ทำไมถึงไม่มารับหนูไปเลี้ยงล่ะ เฮ้ยนี่อย่าร้องไห้ไปเลยนะ
Oh.
นี่จ้ะ แม่ของเธอนะ <laughs> เดี๋ยวแม่ของเธอก็จะมาแล้วสักวันหนึ่งนะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นหนูจะออกไปตามหาเธอ แม่จ๋าหนูจะไปหาแม่แล้วนะ แม่คะสวัสดีค่ะ แม่แม่อยู่ในนี้หรือเปล่าคะอ๋อนี่ลูกของแม่เหรออ๋อ แม่ขอโทษแม่ผิดไปแล้วยกโทษให้แม่ด้วยนะ นี่จะอยู่ที่นี่อีกนานเท่าไหร่ก็อยู่ได้เลยนะโอเคไหม สวัสดีค่ะเออช่วยเปลี่ยนโฉมให้ลูกฉันหน่อยนะอ๋อได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เลยนะ โอ้ <laughs> สวยจังเลยอะ เอ๊ะหรือว่าเราจะไปเปลี่ยนทรงผมด้วยดีนะ <laughs> เชิญเลยครับ โอ้ดูดีมาก ให้สุดยอดเลย อ่ะลองใส่ชุดนี้ดูสิจ๊ะ เป็นไงคะแม่ ว้าว ดูดีใช่เล่นอ่ะเอานี่ไปเลยจ้ะ เฮ้ยเป็นเจ้าหญิงทำไมมันถึงได้ลำบากแบบนี้นะ
Oh.
แอชลีย์นั่นเธอเหรอ เฮ้ยเฮ้ยหวัดดีไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย ฮะเธอจำได้หรือเปล่าเราสัญญากันว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปอะ เอมิลี่ฉันโชคร้ายมากๆเลยทำไงดีอะ
Oh.
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจัดการให้ แม่คะเออช่วยรับคนคนนี้เป็นลูกหน่อยได้มะ
Hmm.
คือหนูได้เป็นเจ้าหญิงแต่ว่าหนูต้องเป็นคนรับใช้นะคะ อะไรนะ เออมานี่มา สวัสดีค่ะ ช่วยหน่อยได้ไหม คือว่าฉันมีเรื่องมาฟ้องเนี่ย นี่ราชินีทำไมคุณทำแบบนี้กับลูกสาวของคุณน่ะแบบนี้มันรับไม่ได้เลยนะจะรับเด็กไปเลี้ยงทั้งทีก็เลี้ยงให้มันดีๆหน่อยไม่ใช่เอาไปเป็นคนรับใช้นะอะไรเด็กคนนี้เป็นลูกของฉันฉันจะทำยังไงกับมันก็ได้ ไปไปทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลยแอชลีย์ เออไม่ต่อจากเนี้ยเขาจะไปอยู่กับหนู ใช่แล้วราชินีคุณแสดงให้เราเห็นว่าคุณไม่ใช่แม่ที่ดีอีกต่อไปแล้วเหรอคะ ฮะอะไรกันเนี่ยฉันฉันเป็นราชินีนะ ทำไมทำแบบนี้กับฉันล่ะ เสด็จแม่เดี๋ยวหนูช่วยเอง เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองนะคะ
Ah.
ท่านราชินีท่านแข็งแรงดีอีกหน่อยก็จะได้กลับบ้านแล้วล่ะค่ะ อ๋ออย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไรแล้วนะคะ อ๋อตาฉันแล้วใช่ไหมคะ ขอโทษทีนะคะบัตรเครดิตของคุณเนี่ยไม่ผ่านเราคงจะรับเคสนี้ไม่ได้อ๋ออะไรกันเนี่ย ให้ลูกรักอรุณสวัสดิ์นะเป็นไงบ้างอ๋อ โอ้ยฉันจะคลอดแล้ว อ๋อ หวัดดีจ้ะโถโถโถอย่าร้องไห้เลยนะอ๋ออะไรอ่ะ อ๋อเธอไม่สบายเหรอถ้าอย่างนั้นไปหาหมอกันนะ มีอะไรช่วยไหมคะคือลูกสาวของฉันน่ะร้องไห้ไม่หยุดเลยอ่ะเธอน่าจะป่วย โอ้เธอคงจะต้องกินอะไรดีๆนะคะแต่ว่าฉันฉันไม่มีเงินที่จะป้อนข้าวลูกดีๆเลยอ่ะ อ๋อไปกันเถอะ ขอบคุณนะคะคุณหมอ แม่ขอโทษนะ หนูคงจะมีชีวิตที่ดีกว่าถ้าไม่อยู่กับแม่ไว้เจอกันนะ
โอ้นี่อะไรกันล่ะเนี่ยเด็กน้อยเหรอมาอยู่ทำไมตรงนี้อ่ะเฮ้ย นี่นายเอาอะไรมาเออคือผมเก็บเด็กคนนี้ได้นะครับฮะเด็กคนนี้ตัวเล็กอยู่เลยอ่ะไปทำอะไรอยู่คนเดียวกันล่ะนะ
พ่อคะเสียงเด็กที่ไหนร้อง
เออนี่ก็คือน้องสาวใหม่ของลูกอ่ะ
หนูจะเป็นเจ้าหญิงคนเดียวของอาณาจักรแห่งนี้
ช่วยดูแลคนหนูคนนี้ด้วยนะ
นี่ย้ายมันมาเพ่นพ่านตรงเรือนของฉันนะเข้าใจไหม อ๋อหนูน้อยหิวข้าวหรือเปล่าจ๊ะ อ๋อนี่มันห้องของฉันนะ เออเหม็นจริงๆเลยอ่ะ อ๋อได้ถ้างั้นฉีดน้ำหอมเลยแล้วกันเจ้าหญิงท่านทำอะไรนะเพคะอ๋อเฮ้ยเจ้าหนูน้อยอย่าร้องเลยนะ อ่ะดื่มซะนะจ๊ะ เป็นไงอ่ะ อ๋อเอ้ยกลิ่นแรงจังเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นได้เวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วล่ะ ทีนี้เธอก็ดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ฮะ จับผีเสื้อดีกว่า เฮ้ยนี่แน่ เฮ้ยทุกคนเห็นหรือเปล่าคะ เฮ้ยสวัสดีค่ะอยากมาเล่นกับหนูไหม
ไม่เธอน่ะไปไกลๆเลยปะอย่ามาขวางหูขวางตาฉัน
เฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ย
เอาละจ้าพร้อมนะ รับเลยนี่แน่
เฮ้ยขอบคุณค่ะนี่แน่ เฮ้ย
โอ้ยใหญ่นั่น นี่แกแกอีกแล้วเหรอมาเก็บลูกบอลด้วยตัวเองเลยฉันไม่เก็บแล้ว
เออเดี๋ยวผมเก็บให้
<laughs> ไอ้ลูกบอลเนี่ยเธอไม่ต้องใช้แล้วเหรอ นี่ไง <laughs> จะเป็นเจ้าหญิงก็ต้องสำรวมซะบ้างยายสามัญชนเอ้ย
อะไรกันเนี่ย
เอาละจ้าทั้งสองคนพร้อมนะ เต้นตามครูนะจ๊ะแบบนี้
อือหือ
แล้วก็กระโดด โอ้เจ้าหญิงทำได้ดีมากเธอน่ะมีพรสวรรค์มากๆเลยนะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ เอ่อไม่ใช่เธอนะเจ้าหญิงแต่ว่าเป็นหนูน้อยต่างหาก
ฮะเฮ้ยขอบคุณค่ะ
อะไรนะฉันน่ะทำดีกว่ายายนั่นตั้งเยอะอ่ะ มีแต่คนเข้าข้างยายบ้านี่ฉันต่างหากล่ะที่สมควรได้รับรางวัลเนี้ยโอ้ยเจ้าหญิงทำไมทำแบบนี้
พ่อคะหนูได้ที่หนึ่งค่ะ
โอ้ยินดีด้วยนะลูกนะ
พ่อคะอย่าไปเชื่อมันหนูต่างหากและควรได้รับรางวัล
ฉันเก่งจังเลย เฮ้ยนอนดีกว่าเรา ฮ่า
โอ้เจ้าหญิงเพคะทำไมยังตื่นอยู่เหรอ
อือหือ
เออคือเออฉันฉันฉันแค่จะออกไปหาอะไรกินซะหน่อย อ๋อเหรอเพคะ <laughs> ฉันจะสั่งสอนแกยายอวดดี ถ้วยรางวัลเนี้ยมันสมควรเป็นของของฉันไม่ใช่ของแก <laughs> นี่ไงล่ะ <laughs> ดีจริงๆเลย
เฮ้ยได้เวลาออกบ้านแล้ว
อ้าวสวัสดีเพคะตื่นแล้วเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวกระหม่อมเนี่ยจะหวีผมให้ เป็นไงเพคะ โอ้ <laughs> อย่าลืมใส่สบู่นะเพคะ อ๋อท่านนะเป็นสาวน้อยที่สวยที่สุดเลย
Thanks.
ขอบคุณค่ะ ฮะเฮ้ยด้วยรางวัลของฉันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
อ๋อเจ้าหญิงเป็นอะไรเหรอเพคะ โอ้
มีคนทำลายด้วยรางวัลของหนู
ให้ตายสิเป็นเพราะพี่ของท่านนั่นแหละเดี๋ยวดิฉันจะไปฟ้องพระราชาให้เองเพคะพระราชาเพคะเจ้าหญิงน่ะแกล้งน้องอีกแล้วนะเพคะ
อะไรนะ
แล้วครั้งเนี้ยแกล้งแรงซะด้วยสิ
เจ้าหญิงพระราชาเรียกตัวพะยะค่ะ
Oh no.
ฮะพระราชาเหรอ
นี่ลูกพ่อเนี่ยผิดหวังในตัวลูกจริงๆเลยอ่ะพ่อจะลงโทษลูกให้ไปทำความสะอาดทั้งพระราชวังไปเลย
อะไรนะ
เอาละกาดยังไงก็ช่วยคุมลูกฉันด้วยนะ
พ่อพ่อใจร้ายจริงๆเลยอ่ะ ฉันไม่ควรมาทำอะไรแบบนี้เลยด้วยซ้ำอ่ะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่เลย ช่วยด้วย
ฮะ ให้สวยจัง ฮะฮะใครอะ พี่คะ นี่พี่เป็นอะไรหรือเปล่า
ลิลลี่นี่ฉันแกล้งเธอแต่เธอก็ยังอยากจะช่วยฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ลิลลี่เธอเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีเหลือเกินฉันฉันขอโทษนะฉันจะไม่แกล้งเธออีกแล้วล่ะ
อืม ขอบคุณนะคะพี่
โอ้ดีกันแล้วสินะ เออไหนขอตรวจดูหน่อยนะคะ โอ้เจ้าหญิงน่ะแย่แล้วล่ะ แต่ว่าฉันมียาที่สามารถช่วยเจ้าหญิงได้
ช่วยพี่ของหนูด้วยนะคะ
อ๋อ เฮ้ยฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ <laughs> ให้ยังไงก็ขอบใจมากเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
Bye.
เอาล่ะคนต่อไปเชิญเลย สวัสดีค่ะคุณหมอให้ช่วยทำคลอดให้ฉันหน่อยนะคะ ได้เลยค่ะโอเคมาเริ่มกันเลยนะ นี่ค่ะยินดีด้วยนะคะคุณแม่ค่ะ อ๋อเฮ้ยฉันได้ลูกสาวเหรอคะเนี่ย <laughs> ดีใจจังเลยค่ะ
Thank you.
เฮ้ยหวัดดีคุณหมอนี่ช่วยทำคลอดให้หน่อยสิ อ๋อได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เชิญทางด้านนี้เลยนะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว อ๋อ เฮ้ยฉันไม่อยากจะเลี้ยงลูกเลยอ่ะ นี่ยังไงก็ขอบใจมากเลยนะหมอ อ้าวดีใจลูกรัก <laughs> น่ารักจริงๆเลยอ่ะมานี่มา
ที่รักลูกรักของพ่อเดี๋ยวพ่อจะดูแลหนูเองนะลูกนะ
<laughs> ดูสิคะลูกของเราน่ารักสุดๆไปเลยนะ นี่อยู่นิ่งๆนะเข้าใจไหม เดี๋ยวฉันจะไปว่ายน้ำก่อน อ้ายสบายตัวจังเลย ฮะนี่นายร้องไห้ทำไมกันล่ะเนี่ยเออคุณเพนนีคะไม่ทราบว่าดิฉันช่วยอะไรไหมคะเออช่วยทำให้เด็กคนนี้มันเงียบทีจะได้ไหม อ๋อเออเออได้เลยค่ะเออดีทีนี้เธอก็เป็นพี่เลี้ยงไปเลยก็แล้วกัน ไม่เป็นไรนะจ๊ะหนูน้อยเดี๋ยวฉันจะดูแลเธอเองนะโธ่หิวข้าวแล้วใช่ไหม อ่านี่จ้ะ ทีนี้ก็ได้เวลานอนแล้วนะ
ฮะ เฮ้ยใครร้องไห้กันล่ะเนี่ย
ที่รักโอ้มานี่มาลูกรัก เฮ้เฮ้เงียบเงียบหน่อยนะ นี่จ้ะปะ อ๋อใช่แล้ว <laughs> เป็นไงจ๊ะนี่สดชื่นบ้างหรือเปล่าอ่ะอ๋อ หนูเนี่ยเป็นเด็กดีเหลือเกินนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่จะถูบ้านก่อนนะเอาแล้วเรียบร้อยแล้ว อ้าวหิวหรือเปล่า นี่หนูจะต้องชอบแน่นอนเลยล่ะ <laughs> ดีไหมจ๊ะ ฮะเอ่อเสียงอะไรกันล่ะเนี่ย ฮะนี่เธอร้องไห้ทำไมอ่ะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะให้ตายสิ เฮ้ยแล้วหน้ากากฉันอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่นี่เองอ่ะอ้ายไว้เจอกันนะ อ๋อมาแล้วค่ะมาแล้ว อ๋อหิวข้าวอย่างนั้นเหรอจ๊ะโถโถโถไม่เป็นไรนะ ทีนี้ก็นอนได้แล้วนะจ๊ะ เอาล่ะได้เวลาเก็บกวาดแล้ว <laughs> อ้าวเจ้าเหมียว <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะเก็บกวาดให้เองนะหวัดดีค่ะแม่ <laughs> หวัดดีจ้านี่ช่วยดูแลเจ้าเหมียวให้หน่อยนะ เอาได้เลยค่ะทำอาหารให้แม่ด้วยได้ไหมได้ค่ะเอาล่ะเริ่มเลยนะนี่ทอดไข่กัน เย้ยฮะ อ๋อแบบนี้สินะคะ เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ โอ้เก่งจังเลย <laughs> หนูน่ะเก่งมากๆแม่น่ะถ่ายวิดีโอไว้แล้วนะ นี่ลูกรักอยากจะฟังนิทานหรือเปล่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิงและเจ้าชายอาศัยอยู่ในอาณาจักรอันไกลโพ้นแม่ หนูหิวข้าวจังเลยค่ะช่วยทำอาหารให้หนูหน่อยนะคะแม่เอ้ยโทษทีฉันไม่ว่างไว้เจอกันนะ ฮะ อ่ะหาอะไรกินเองก็ได้นี่นาเธอก็โตแล้วอะ โธ่แม่อะ ไม่เป็นไรหากินเองก็ได้ อ่ะอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ่านหนังสือดีกว่า อืมอ๋อแบบนี้นี่เอง อ่ะไปทำอาหารต่อด้วย อ๋อไม่อันนี้ไม่เอา ฮะอันนี้ดีกว่าเด้อ เฮ้ยปวดอึจังเลยอ่ะอ๋อเขายังชั่ว อ๋อรู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ อ่ะดีเลยถ้าอย่างนั้นก็มาเก็บกระเป๋ากันได้แล้วนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคุณแม่จะด่าเอานะคะ สวัสดีจ้าลูกรัก เฮ้ยวันนี้เป็นไงบ้างจ๊ะ อ๋อหนูน่ะอยากจะฟังเพลงค่ะแม่ นี่ดูสิคะหนูน่ะทำคอนเทนต์มากมายเลยนะ อ๋อ หนูร้องเองเลยเหรอเนี่ย ใช่แล้วล่ะค่ะคอนเทนต์เพลงเนี่ยก็ไม่เลวเหมือนกันนะ <laughs> สักวันหนึ่งหนูจะต้องเป็นดาราดังอย่างแน่นอนเลยล่ะเฮ้ยดูสิจ๊ะ ฮะ <laughs> แม่คะสอนหนูหน่อยได้เปล่าอะ เฮ้ยฉันอยากจะแต่งหน้าเหมือนเธอจังเลย เออได้ แบบนี้เดี๋ยวเธอก็จะชอบเองนั่นแหละ อืมฉันรู้สึกดีมากๆเลยล่ะ เป็นไงแบบนี้เข้ากับฉันใช่ไหมะ <laughs> เออฉันว่าเติมลิปซะหน่อยดีกว่านะ อ๋อแบบนี้แหละ เออนี่ช่วยเติมอะไรให้หน่อยสิ คือฉันอยากจะเปลี่ยนลุคหน่อยนะ อ๋อได้เลยค่ะ แบบนี้ดีไหมคะ อ่าฮะดีเลยขอบใจมากเลยนะ อ๋อดูดีเหลือเกินเนี่ย <laughs> ขอบใจมากเลยนะ ขอบคุณนะคะไว้เจอกันอืมไว้เจอกันนะ อ๋อสวัสดีค่ะหนูรอแม่อยู่นะ เฮ้ยทำไมแกถึงไม่อยู่บ้านเนี่ย เออคือคือว่า ฉันก็บอกแกแล้วว่าอยู่บ้านแล้วทำการบ้านหรือยังอ่ะเฮ้ยแกนี่ยุ่งกับฉันจริงๆเลยนะเออแม่อย่าโกรธหนูเลยนะ มา กลับบ้านได้แหละ เออขอเพรสโซ่สิบที่ก็แล้วกันนะ หิวเป็นบ้าเลยอ่ะแม่จ๋าหนูขอกินหน่อยได้เปล่าอ่ะ ไม่กินฮอทดอกไปสิ แต่หนูเองก็อยากจะกินเพรสโซ่นะแม่ ฉันไม่ให้แกน่ะกินฮอทดอกไปเลยโธ่แม่อ่ะ อืมอร่อยเป็นบ้า เฮ้ยพอกันทีหนูจะไม่ทนอะไรแบบนี้ต่อไปแล้ว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่กินนี่ก่อนนะใจเย็นๆโอเค อ๋อขอบใจ ลูกรักอยากจะกินไอติมหรือเปล่าล่ะ อยากกินอะไรจ๊ะ อ๋ออันนี้เหรอได้ เลือกได้ตามสบายเลยนะ <laughs> เฮ้ยเยอะจังเลยค่ะแม่ เอาละใส่ท็อปปิ้งด้วยดีไหมจ๊ะ เอาละนั่งตรงนี้ดีกว่านะเดี๋ยวมันหกนะ ว้าวสุดยอดเลย ขอบคุณนะคะแม่อืมอร่อยจังเลยค่ะ แม่รู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ ฮะแม่เป็นอะไรเหรอคะไม่รู้สิ เดี๋ยวต้องไปตรวจก่อนแล้วนะ อ๋อไหนดูซิอ๋อฉันตั้งท้องเหรอ
ที่รักเป็นไงบ้างอะ
ที่รักค่ะฉันท้องแล้วล่ะอ๋อได้เวลาที่คุณหมอจะต้องมาตรวจเราแล้วนะ อ๋อยินดีด้วยนะคะอ๋อสีผมของคุณเนี่ยสวยจังเลย <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะยังไงขอตัวก่อนนะคะ <laughs> อ๋อคุณหมอหวัดดีค่ะเอาเชิญเลยค่ะนอนตามสบายเลยนะคะ